มึงสวยปะ
เฮ้ยเฮียสวยว่ะเอามาจากไหนวะ
กูไปเป็นสปอนเซอร์ให้แพนโดรี่มา เขาเลยให้มาฟรี
โคตรดีอะได้เยอะปะเงินอะ
อืม ก็ล้านนิดๆแหละมึง
เชี่ยโคตรดี พากูไปทำบ้างดิทีหลังอะ
ได้ได้
เฮ้ยมึงดูดิสล็อตกูแตกแล้ว
เฮ้ยจริงปะ
เออกูนั่งปั่นมาทั้งวันแล้วเนี่ย
อุ้ยยังไม่น่าเป็นพันเลยอ่ะ
อืมเดี๋ยวนี้เขาก็เล่นกันนะถ้าอยากได้ตังค์อ่ะมึงก็ลองเล่นดูดิเนี่ยเล่นง่ายมากอ่ะ
เออ โอเคเดี๋ยวกูโหลด
มึงกูอยากกินบิงซูอ่ะ
ไปไหมล่ะ
ไปไหม ไปดิ ก็ไปดิไป เดี๋ยวค่อยไปดีกว่าแต่ร่มๆก่อน
อืมโคตรร้อนอ่ะ
เชี่ยเอ้ย แม่ง เอ้ยไม่มิ้น มึงเอามาจากไหนวะสวยอ่ะ
กูเป็นสปอนเซอร์มาน่ะ เลยได้มาฟรีอืม
จริงเหรอ แล้วได้เงินเยอะปะ
ก็ประมาณล้านนิดๆอะ
โห กูขอยืมเงินมึงไว้เล่นสล็อตได้ปะวะสักร้อยสองร้อยอ่ะ
ได้ได้ แต่ต้องคืนด้วยนะ
อืมคืนแน่นะ
นี่มึงเล่นสล็อตเสียเหรอ
เออเสียนิดเดียว
กูว่ามึงเลิกเล่นเถอะหลังๆกูเล่นอ่ะเริ่มเสียเยอะแล้ว ถ้ามึงเล่นเยอะกว่านี้กูว่ามันไม่ดีอ่ะ
แต่ไอ้เฮียกูกูกำลังจะได้นะเว้ยกูเสียหลักนิดเดียวเอง
อ่ะ ตังค์ที่ยืม
อืมไปแล้วแต่มึงแล้วกันนะ
เฮ้ยไอ้มิ้นเป็นไรวะทำไมช่วงนี้ดูเครียด
ไม่นี่กระดิ่งยังไม่คืนตังค์เลยอ่ะ
แต่มันนานแล้วนะ
ได้ตั้งสองเดือนแล้ว
เชี่ยเอ้ย เสียแก้วเหรอวะ กูไปยืมเอ็มไอมินสักนิดนึงก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เออ ไอมินกูยืมมึงอีกสักร้อยได้ปะวะ
แต่เงินเก่ามึงยังไม่คืนกูเลยนะ
เดี๋ยวก็ก็ก็เสียมันมันหลอกกูอ่ะ
มึงก็อย่าเล่นสิ
อืม แต่ว่ากูก็เคยได้เยอะกว่านี้นะเว้ย
แล้วตอนนี้มึงได้หรือเปล่า
แต่มึงรวยนะกูยืมนิดๆหน่อยๆแม่งเป็นไรอ่ะ
มึงก็คืนเงินเก่ากูมาก่อน
เชื่อมึงอย่างงกได้ปะวะหน้าตาก็ดีนิสัยไม่เห็นดีเลย
กูไม่ให้ยืมไปเถอะ